เอ้ย โอ้ดูข่าวไปครับเนี่ยคือมั่งดีแต่ละเฮ้ย โอ้
พอแล้วพอแล้วพอ
หยุด เออ
เออยืนอยู่หัน
โอ้ อ้าวพ่อปั๊บมุมแดงกับพ่อมานี่เจ็บมา
อย่างเขาว่าฟังกฎกติกาไปฟังกฎกติกาก่อน
โอ้ยมวยเจ้าบ้านไงเฮานี่นี่ห่าวดงดงนี่อย่าให้ได้ห้าม
ฟังกรรมการบอกก่อน
เออห้ามให้ได้ อ่า
เออฟังเพิ่นบอกก่อน
เอ๊บ อ่ากฎกติกาครับสุดยอดซุปเปอร์เซฟของลุมพินีอีสาน นะที่บ้านตะโกนครับก่อนที่จะบุญบั้งไฟนะเราติดตามนะคู่มวยจะลงตัวก็น่าจะเร็วๆนี้นะ กรรมการนี่คัดสรรเงินเนี่ยกรรมการนี่คัดเอาคู่กันได้บาท
เอออาจารย์เราหลับชกได้บ้านนี่
ปั้ง กบเต้ถึงเต้เต้ถึงไปชัดชัดเต้
เออเสียหน่อยลงด้วยหน่อยน้องห้างลงด้วย
เออเต้เต้เต้ มาละอาละ
นี่น้องห้างนี่ก็สิบสี่เมษาครับเอา
ยกอีกยกอีก ยก
เอา
เจอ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 เอาละบัดเดินขวา
ดู ดูการ นี่
บุญมีแข้งขวาไป อ้าวรับเลือดรับแท้แข้งขวา เอ้ขวาไปกันคอ
โอ้ โห
ขวา ขวา อะไรอะไรอะไรปั๊บ ปัง ปัง เยอะต่อซ้ายต่อขวา เด็
โอ้ดูการนี่แหละเขาถึงว่าการไม่ตก
เอ้
การอย่าตก
จะได้เลยจะได้เงี้ยงเงี้ยงทะเลทะเลปั๊บ เอ้
โอ้โห
จะจะจับ
โอ้แพ้ประตูทองถูกใจครับคู่นี้แพ้ประตูทอง
เอ้ ยเดี๋ยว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 แข้งขวาไปโอ้ เอ้ยเอาเปลี่ยนกันแล้ว
โอ้ดูดูดูมันดูมัน ดูมัน
โอ้ยพอตีมาเนี่ย
โอ้พอใจในการกระทำของตัวเองครับ
เด็ดเด็ด เยี่ยมแข้งขวาโอ้ย
เอาอีกเอาอีก
เอาวับ บุญมี
เอาอีกเขายังไม่ดูเอาอีก
บุญมี โอ้ยขวาขวา สองนาทีพักสองนาทีนะ
เออ เริ่มเริ่มจะเตะไม่ขึ้นแล้ว เอา
เอ
ฝ่ายแดงเดินแล้ว
มาละบุญมีบุญมีขวาไปเอาขวา เอ เยี่ยม
โอ้โห
เยี่ยม มายัง
แม่ ชอบกาดจริงๆกาดมวยทรงมวย อ้าวเก้าอี้ให้นั่งเก้าอี้ให้นั่งด่วน นั่งเศร้ามีแห้งก่อนเศร้ามีแห้งก่อน
เออ ด้านตะวันฉายน้อยสอ คู่จกน้องแชมป์เอี่ยมสิริยิมกับทางด้านของนะดอกไม้ป่ายกที่สองครับ
อ้าวว่ากันต่อเกมยกสองโอ้ดูดิดูดูพี่เลี้ยงสั่งสั่งวงในเอาโดนชนตีนนะ ขวา บุญมีกับเลือดรักแท้ โอ้มันห้าวจริงๆเจ้าเลือดรักแท้อ้าวการเข้าไปขยับเข้าไปกระโดดเข้ามาโอ้หุกขวา อ่า บุญมีว่ายังไง เอเจอมวยพม่าเป็นยังไงบุญมี โอ้มาแข้งขวามา เออย่าหนีบุญมีบอก เลือดรักแท้ เออ เตะไม่โดน นี่แลกแข้ง
อ่าอ่าครับเริ่มจะเห็นแล้ว
โอ้โห
นี่ดู
ชนเลย
นี่เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้เดี๋ยวยังไม่จบยังไม่จบ
โอ้มือส้ม้ไว้ยังต่อว่าต่อว่าต่อ
โอ เอาอีกเอาอีก
โอ้ย มันคือมันใจแห้งได้อีพอกู
เออ หน้าตาเอาจริงจริงๆครับ เออเข้ายังไงเลือดรักแท้เข้ายังไงเอาโดน
เอ้ยแข้งขวามาแล้วมาแล้วแข้งขวาสองแข้งอ้าวอ้าวอ้าวเอาต่อเนื่องต่อเนื่องขวาอีกแล้วต่อยขวาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าต่อเพลินนะอย่าต่อเพลินนะบนหนุ่มนะแข้งขวาอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยแข้งขวา มายกสองยกสอง
โอ้บุญมีดักจังหวะดีครับ
ขวาอีกแล้ว
รู้ทัน
ขวาอีกแล้วโอ้ยแฟนๆเลยเอ้ย ขวาโอ้อามาดูว่าคนละยกไหมคนละยกไหม
โอ้จับจับทางพม่าได้แล้ว
อันสอบ โอ้ย
โอ้บุญมีจับทางพ้ม่าได้แล้ว
โอ ยนี่ครับนี่แหละเขาเรียกว่ามวยไทยไก่เดือย เนี่ยเปลี่ยนเสิร์ฟแล้วอย่างนี้ก็เปลี่ยนเสิร์ฟไหมโอ้ บ้านหนองเหล็กหัวหนองอ่า อ่ายกที่สามครับจับมือก่อน ยกแห่งการรอคอยครับยกแห่งการตัดสินยก ที่สาม
อ้าวหนึ่งพัน กระโดดเข้ามา
อ่าดูตั้งหลักไหม ขวาอีก
โอ้บุญมีนิ่งมากครับบุญมี
ขวาอีก ขวาขวาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าห้อยนะแขนอย่าห้อยนะขวาอีก ขวาโอ้ยขวาเกินครับ เลือดนักสู้อ่าเลือดรักแท้เหรอรักแท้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  เอาเอาเลยแฟนๆเลย
โอ้ดูดูมันกวนครับดูมันกวน
ไป
ขยับเข้าไปเอา
ขวาลำตัว เอ้ยเอาอีกเอาอีกไป ขวาอีกขวาหลุด โอ้ย แม่ ขวาลำตัวแข้งขวามาโอ้ยโอ้ย อ่ะ
โอ้ดูทรงเลยเป็นไง
แข้งขวา โอ้ โอ้ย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 อ่า ขวา
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
แข้งขวาแข้งขวาไป
โอ้เข้าไปเป็นโดนนะตอนนี้
ขวาอีกขวาอีก
โอ้บุญมีในการจังหวะดีเลยครับ
เออเออปั๊บ
โอ้เลือดรักแท้ครับเข้ายังไงเลือดรักแท้เข้ายังไง
ปั๊บ ปั๊บ แข้งขวาโอ้
นี่ชนอีกแล้วชนตีนอีกแล้ว
โอ้ยกที่สามยกสุดท้ายโอ้ รอสักครู่รับที่จ่าเสเบกุไทยสมศรี สมศักดิ์พิมพ์นนท์ แล้วก็ไปที่ชัยวันสมศรี
อ้าวก่อน อ่ากอดกันขอโทษกัน
แป้งทางโค้งโอ้เอาก่อนมือกันไปเอาว่าใหม่มันมีภาคต่อไป มาแสงทางโค้ง โอ้ยนี่ครับบุญมีบุญมีสอนน้องห้าง ยกนึงว่าสีห้องไห้สีบ่เอาเลยได้อ่ะกำชัยจะรักกลับบ้านไปครับ